สบายดีหลวงพระบาง ทริปนี้ได้พี่พงษ์เป็นไกด์นำเที่ยว เที่ยวเมือง เที่ยวรอบเมืองแล้วเนี่ยหลวงพระบางเนี่ยพี่พงษ์เป็นคนขับ พาเที่ยว
เป็นกัปตัน
อัน
กัปตันแล้ว
ขึ้นนี่ขึ้นจอมบูเซีย
อ๋อ นี่คือ
นะขึ้น
นี่ขึ้น แล้วห้าสีไปยังไงบ้าง
แล้ว
ฮะ
เดินขึ้นไปคนละ
อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบน
นั่นแม่นเดินไปนี่
เขาเขาต้องซื้อตั๋วปะซื้อซื้อปีปะ
ซื้อเหมือนเดิมนะ
ซื้อเหมือนเดิม
ว่าต่างชาติ
อันนี้หอพระราชวัง
อันนี้ อันนี้ อ๋อ
โอ้นี่
ในหอพระราชวัง อันนี้ถ่ายรูปบ่ได้คนเข้าไปในบนหอราชพระราชวังเนี่ย
อ๋อเขาห้ามถ่ายรูป
แม่นห้ามถ่ายรูปเข้าไปในเลย
อืม เข้าไปข้างในเขาห้ามถ่ายรูป
มันถ่ายอยู่แถวนอกคนได้อยู่
อืม
เข้าไปเบิ่งบอนเก่าแก่เครื่องเก่าแก่
อืมเรื่องสมัยโบราณโอ้บ้านบ้านเนี่ย บ้านเนี่ยเป็นทรงอนุรักษ์เลยเนาะเป็นเมืองโบราณอ่ะ เป็นมรดกโลกจริง ๆ หลวงพระบาง
ขอขึ้นเป็นวัฒนธรรมใช่ไหม
ใช่ใช่
มรดกทางวัฒนธรรม
ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีต่อเติมนะพูดง่ายๆมีแต่ซ่อมแซมให้มันเหมือนเดิม
ไม่มีไม่มี ใช่ให้ให้เหมือนเดิม
ให้มันเหมือนเดิม
ทำให้เหมือนเดิมมอไซค์ก็เยอะแล้วนะคนมาเที่ยว บางกอกแอร์เวย์ไว้โอกาสหน้าจะมาเดิน
อืม
จะมาเดินเที่ยว จะไม่เที่ยวให้คักๆแข็งๆเลยเนี่ย มาเที่ยวแล้วค่อย ที่นี่แบบมา มามา survey ดูก่อนสำรวจดูก่อน
สำรวจมันก่อนเนาะ
มาสำรวจดูก่อน
มาเป็นครั้งแรกเลยนะว่ะ
สำรวจก่อน
ได้พี่พงษ์เป็นไกด์พาสำรวจ มันก็ยาวเติบเนาะถนนว่าเทื่อสิฮอดทางทางนั่นเนาะ
งาน
ไกลไกลเติบอยู่ไกลเติบอันนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นโรงแรมเก่าบ่โรงเรียนบ่
เอาย้อนสอนบ่ได้อีกแล้ววันนั้น <laughs> เนี่ยกลับมาคืนมาหางเก่าอีกแล้วเนี่ย
ทำไมห้ามย้อน
อ่าห้ามย้อนสอนเนาะ
อ๋อ
เห็นเด้ลูกศรเขาก็ชี้ให้กลับมาอยู่เด้ อืม ขอบใจหลายเด้อที่พามาเที่ยวมาเห็นบ้านเมืองหลวงพระบางไหมข่อยอยู่ไทยข่อยยังบ่ได้มาเที่ยวเทื่อแรกเด้อเนี่ย
เอามาวัดเก่าเขาแล้วไม่ได้ วัดว่าอารามไรอยู่เนี่ย
เนียนว่า
แสน
วัดแสนสุทาราม
ลาลา อืมได้กลับไปคุยกับใครเขาฟังไหมน่าเที่ยวอยู่
อืมนี่ไงวัด
สายมูนี่ไม่พลาดเลยนะ วัดเยอะอย่างนี้นะ โอ้โห เนี่ยวัดติดกันเลย วัดสิทธิอาราม
อืมหึต้องขี่มอไซค์ไงขี่มอไซค์แล้วมาจอดไง
มอไซค์ขี่งา
มันจะได้จอดง่ายไง
ใช่
เออถ้าถ้าเรามารถยนต์เนี่ย
เอาไปวัดเก่าอีกเหรอ
มันก็จะจอด เมื่อกี้เขายางสอดออกมานี่เห็นมาเนี่ย
แม่นย่างซอยนี่
เออโง่โง่กลับของเก่าแหละได้บาทเนี่ย
เอากลับทางเก่า
อืม <laughs> เมื่อกี้เขายางขึ้นมาจากซอยนี่นี่มัน
แม่นย่างซอยนี้
เออกลับมาที่เดิมเพราะว่ารถ
รถย้อนสอดย้อนสอดบ่ได้
รถมัน วิ่ง ย้อนสอนไม่ได้ มันเป็นวันเว
เมิดมาเนี่ย
กลับลงไป
อืมเนาะ
เออ
มันแคบหลวงเขาบางอะ
อ๋อโอเค
อืม
<laughs> ลงมาในแม่น้ำโขงเหมือนเดิมแล้ว
มันมี.